คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าขอให้พี่น้องมั่นใจได้ว่าพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยจะไม่ไปรวม จะไม่ไปร่วมการจัดตั้งกับ พรรคการเมืองซึ่งเป็นตัวแทนนะครับของผู้มีอำนาจที่มาจากการรัฐประหาร
In movement.
เติมมุมบวกให้ชีวิตเข้าใจข่าวทุกประเด็น เรียนรู้อดีตเข้าใจปัจจุบัน ร่วมสร้างประเทศไทย ด้วยอำนาจของประชาชน
In movement.
เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับของการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองนะครับซึ่งอาจจะดูว่าไม่ค่อยหวือหวานะครับแต่หลายคนนักวิเคราะห์บางคนก็บอกว่าพรรคเนี้ย จับตาดูดีๆอาจจะเป็นเสือซุ่มโดยเฉพาะในเขตกทมนะครับ พรรคนี้ก็เป็นพรรคการเมืองที่องค์ประกอบของผู้ก่อตั้งและคณะผู้บริหารเนี่ยหลายคนคุ้นเคยดีครับเพราะเป็นอดีต บุคลากรของพรรคไทยรักไทยเดิมนะครับหรือพรรคเพื่อไทยเดิมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เคยร่วมก่อตั้งพรรคไทยรักไทยพรรคที่ผมพูดถึงก็คือพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับ วันนี้คุณหญิงพร้อมด้วยดอกเตอร์โภคินพลกุลก็ได้ไปเปิดศูนย์ประสานงานนะครับของพรรคในเขตพื้นที่เขตบางกอกน้อยและก็เขตบางพลัดนะครับ คุณหญิงตอนหนึ่งได้กล่าวกับพี่น้องประชาชนว่า ประเทศเราเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยยากลำบากมานะครับโดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยอยู่กันอย่างแร้นแค้นนะครับ พี่น้องทุกคนต้องดิ้นรนต้องเหนื่อยนะครับต้องสู้นะครับกับอุปสรรคมากว่าแปดปี ภายใต้การบริหารงานของผู้มีอำนาจในชุดปัจจุบัน นะครับพรรคไทยสร้างไทยจึงมีเป้าหมายนะครับที่จะแสวงหาทางออกของประเทศนะครับให้แปดปีนะครับกลายเป็นความหลังและก็จะสร้างประเทศให้มีเศรษฐกิจที่ดีนะครับ คุณหญิงยังพูดตอนหนึ่งกับพี่น้องประชาชนบอกว่า ถ้าเลือกพรรคไทยสร้างไทยแล้วประเทศจะไม่มีการปฏิวัตินะครับ เลือกเราเนี่ยประเทศจะไปรอดไม่ขัดแย้งไม่มีปฏิวัติ เพราะอะไรฮะเพราะ คุณหญิงบอกว่าพรรคไทยสร้างไทยมีบุคลากรที่มีความสามารถนะครับที่จะนำพาประเทศรอดได้ที่สำคัญคือเรามือสะอาดพอถึงวันที่เราจะทำให้ประชาชนได้รับชัยชนะนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณหญิงพูดถึงว่าเหตุของการรัฐประหารเนี่ย ส่วนใหญ่คณะรัฐประหารก็จะอ้างเรื่องปัญหาคอร์รัปชันปัญหาความแตกแยกปัญหาความขัดแย้งของประชาชน นะครับคุณหญิงก็ย้ำบอกว่าบุคลากรของพรรคไทยสร้างไทยเป็นบุคลากรที่มีความสามารถนะครับที่จะนำพาการบริหารงานประเทศนะครับไม่ให้การเมืองไปสุดขั้วทั้งสองขั้วแล้วก็เกิดความขัดแย้งภายใต้นโยบาย แก้ปัญหาความขัดแย้งเนี่ยนะฮะคุณหญิงยังไม่ได้พูดรายละเอียดนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับแต่คุณหญิงก็มีความเชื่อมั่นว่าถ้าพรรคไทยสร้างไทยบริหารประเทศความขัดแย้งต่างๆเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายและก็สามารถที่จะหันมาอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้นะครับเพราะคุณหญิงเนี่ยให้ความสำคัญกับการที่การเมืองไทยจะต้องไม่ไปสองขั้วจะทำอย่างไรนะครับให้ประชาชนเนี่ยได้มีความคิดและก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันนำพาประเทศไทยให้เดินหน้า ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่า เป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะครับว่า ในเชิงรูปธรรมนะครับในการแก้ปัญหาความขัดแย้งนะครับ จะเป็นอย่างไร อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นนโยบายที่อาจจะถูกใจของพี่น้องที่ นะครับที่เบื่อหน่ายนะครับกับผู้มีอำนาจโดยเฉพาะผู้มีอำนาจมาที่มาจากการรัฐประหารเนี่ย คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าขอให้พี่น้องมั่นใจได้ว่าพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยจะไม่ไปรวม จะไม่ไปร่วมการจัดตั้งกับ พรรคการเมืองซึ่งเป็นตัวแทนนะครับของผู้มีอำนาจที่มาจากการรัฐประหารนะครับนโยบายตรงนี้ก็เป็นที่น่าสนใจครับเป็นทางเลือกสำหรับพี่น้องที่ไม่เอาระบอบเผด็จการนะครับที่มาจากการรัฐประหารนะครับก็ต้องวัดกันในสนามเลือกตั้งนะครับซึ่งก็คงอีกไม่นานนะครับก็จะเห็นว่า ก็คงจะได้รู้ว่านะครับ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครตอบรับกับนโยบายพรรคไทยสร้างไทยขนาดไหนครับ
ชมแล้ว ถ้าชื่นชอบ กรุณากดติดตาม แจ้งเตือนและช่วยแชร์ด้วยนะคะ ชมแล้ว ถ้าชื่นชอบ กรุณากดติดตาม แจ้งเตือนและช่วยแชร์ด้วยนะคะ